เมื่อกี้มันนั่งในตักตัวนึง เผลอแวบเดียวดูมันไปรวมกันไว้เนี่ย ไม่ได้จับมันขึ้นนะนี่ เปิดพัดลม พัดลมถ่านดำๆ เนี่ย เปิดไว้เนี่ย มันมานอนหน้าพัดลมกันเนี่ย ไอ้ตัวนี้มักไปดูดนมก่อนเนี่ย เป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะ ตัวเมีย แมวมันไม่ได้กินนมแม่มัน มันจะเอาปากชุกเข้าไปในท้อง แล้วก็ดูดจนเปียกหมดเนี่ย เปียกแล้วเนี่ย โตแล้ว ใหญ่แล้ว ทิ้งนมได้แล้ว โอ้ย นอน แมวกระป๋องที่อัดเป็นปลากระป๋องเลย ไอ้หลงไปไหนนี่นั้น ไอ้หลงตัวเหลืองๆ เนี่ย สามตัว แมวดำสามตัว มีแต่แมวดำ ดูหน้าตามดิ ตัวไหนบักอ้วน ตัวนี้ชื่อจริงชื่อนายน้ำหวาน ชื่อเล่นชื่อบักอ้วน ตัวนี้ชื่อเล่นชื่อจอย ชื่อจริงชื่อน้ำตาล ตัวเล็กก็เขา น้องเล็ก ตัวนี้ชื่อน้ำอ้อย ชื่อเล่นมันชื่ออีดูด <laughs> เรียกมันอีดูด มักไปดูดพุงเขาเนี่ย น้ำอ้อยเนี่ย โตแล้วใหญ่แล้ว ไอ้ตัวนี้ 3 โล 6 ขีดเนี่ย บักอ้วนเนี่ย 3 โล 6 ขีดเนี่ย ตัวผู้ นี่ตัวเมียสองตัว ตัวบักหลงนั่นตัวผู้ ตัวน้อยๆ นี่ยังไม่ได้ชั่งเนี่ย ตัวนี้น้อยก็หมด น้อยกว่าเพื่อน น้อยกว่าหมู่ ตัวนี้กลางๆ สองตัวนี้ไล่กันเนี่ย ตาเป็นสีเหลือง นอนยัดกันบนโต๊ะเหรอ มันจ้องจะมานอนตัก ถ้านั่งเก้าอี้แล้วมันจะโดดขึ้นนอนตักเลย แมวกระป๋อง ไม่ใช่ปลากระป๋องนะนี่ นู่น ตัวเหลืองๆ อยู่นี่ อยู่กับแม่มันเนี่ย แนวเลยเนี่ย ไอ้ตัวนี้ชื่อบักหลง อุ้มมันมากินข้าว เนี่ยบักหลง บักหลง นู่นเจ๊นั้นอาการดีขึ้นแล้ว เอาอาการเป็นไงบ้างเอา
ปกติ
เนี่ย 439 อ่ะ ปกติยัง
ปกติแล้วจ้า
ปกติแล้ว ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเลย เยอะแยะเลย ไล่ตอบเขาเยอะแยะเลย
ขอบคุณมากค่ะที่เป็นห่วง
นั่งอ่านให้ฟัง บางคอมเมนต์ก็น้ำตาไหล <laughs> บางคอมเมนต์ก็น้ำตาไหลเลยได้ยินเนี่ย ยัง
แต่ทำงาน
ยังมึนๆ อยู่
เหนื่อยอยู่ ทำงานบ้านอะไรก็เหนื่อยอยู่
อยากทำงาน ไม่ได้ทำงานอะไร กวาดบ้านถูบ้านก็แค่นั้นแหละ แต่ยังเมื่อยยังเหนื่อยอยู่ หัดจะฟื้นมาใหม่เนาะ
ไอ้หลง
เจนันอาการดีขึ้นแล้ว นี่นอนอยู่นี่แหละ นอนเล่นบนโซฟานี่แหละ